แนะนำรถครอบครัวสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ เป็นคันนี้เลย Honda hrv เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด สำหรับตัวรถคันนี้ได้เป็นคันสีขาวเลยนะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยดำ two-tone ปัดหน้าเงานะคะ เป็นยางปีใหม่ๆ ไปให้ใช้งานด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยในการเปลี่ยนหรือเกิดอุบัติเหตุมานะคะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้นะคะมีกล้องถอยมาให้พร้อมใช้งานเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนนะคะ ด้ามจับนะคะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีขาวของตัวรถเลยนะคะออปชั่นด้านในคันนี้นะคะสำหรับภายในได้เป็นโทนสีดำค่ะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะคะ สีดำมีรูระบายอากาศมาให้ไม่เก็บความร้อนนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนจากโรงงานค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม